สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากนิดหน่อยเลขพารวยนะคะ และอาจารย์กรกาฬสินธุ์ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านที่แบ่งปันและแชร์ให้ FC ได้ติดตามกันทุกวันค่ะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันเลยค่ะ และเรามาเริ่มดูแนวทางหวยฮานอยมัดรวมจากคุณนิดหน่อยเลขพารวยนะคะ งวดวันที่ 13 ธันวาคม 2564 ฮานอยพิเศษปกติและ VIP นะคะ ให้วิ่งรูด 9 และ 5 เลขธูปได้ 039 เน้นเลขสูตร 581 ค่ะ ให้ตัดเล่นนะคะ ฟันที่ 81 ชอบ 85 ตัวรอง 95 31 82 และ 55 ค่ะ แนวทางหวยฮานอยจากคุณนิดหน่อยเลขพารวยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยแนวทางหวยฮานอยจากอาจารย์กรกาฬสินธุ์ค่ะ แนวทางหวยฮานอยมัดรวมงวดวันที่ 13 ธันวาคม 2564 ฮานอยพิเศษปกติและ VIP นะคะ ให้วิ่งรูด 8 เจาะ 2 ตัว 80 81 82 86 87 89 เจาะ 3 ตัว 281 186 และ 987 ค่ะ แนวทางหวยนะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อนะคะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยของเราค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ